โอ้โหกัดไม่โดนอีกแล้วครับ นี่แน่ตอนนี้เสร็จวิ่งมาซ้ำอย่างนี้เรียบร้อย กัดไม่โดน วิ่งมาซ้ำอย่างนี้เรียบร้อยดิครับ อืมใสดีด้วย กัดโดนด้วย ตัวโตด้วยนะครับเนี่ย เรียบร้อยสิครับตามมาดูอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับนี่ไซส์ดีๆอีกแล้ว มันมาชุมนุมอะไรกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เรียบร้อยสิครับวิ่งตามมาอย่างนี้ อืม ตาม ร้อยสิครับ ไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้
สวัสดีครับเพื่อนนักตกปลาและท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับผู้เฒ่า เดียวดายอีกครั้งหนึ่ง ก็อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ล่อไปหาตีปลาช่อนเหมือนเดิมครับก็ไปหมายเดิมๆนะครับ ผมมาถึงหมายงงไปทีครับ เมื่อสองสามวันก่อนน้ำแห้งเลยครับน้ำเหลือนิดเดียว ก็ตั้งใจจะมาตีหนอนแล้วครับตีเท็กซัส เจอวันนี้น้ำเต็มนะครับขึ้นมาเพียบเลยแต่ก็ดีครับน้ำขึ้นท่วมหญ้าข้างตลิ่งแบบนี้ปลานอนข้างตลิ่งแน่นอนเลยครับก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับปรับแผนมาใช้เป็นกบยางแทน ครับผม และเหยื่อที่ผมจะใช้สำหรับวันนี้ก็นี่แหละครับตัวเก่งครับ เห็บหมาครับสีดำตัวเก่งตัวนี้ซัดปลามาเยอะนะครับยังทนอยู่เลยครับยังดีอยู่ครับยังลุยได้สบายๆนี่ครับเหยื่อบ้านๆพื้นๆนะครับราคาหกสิบบาทเท่านั้นครับ ไปดูผลงานกันเลยครับกับเจ้าเหยื่อตัวนี้ไปเลยครับ ก็ย้ายมาจุดที่สองครับ เริ่มมีตัวเล็กตัวน้อยมาทักทายครับ และความบันเทิงก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้ไปเลยครับ ไปดูกันยาวๆไปครับ
โอ้ยกัดไม่โดน ไม่ซ้ำด้วยนะ หายเลย คิดเหยื่อปลาเนี่ย กัดไม่โดน โอ้โหน้ำกระจายนะครับ ตัวโตซะด้วยสิ อะไรวะ เกือบไป ว่าแล้วยอดไม้ก็ให้ ตีไม่แม่น ตียากแต่ เอาหน่อยสิ นั่นขึ้นจิกแล้วตัวเริ่มเลย กัดไม่โดน โอ้โห อะไรเนี่ย กัดไม่ดูครับ กัดไม่โดน เหยื่อไม่มีรอยเลยครับ ไม่ยู่ไม่อะไรเลยอะไรวะ โอ้โหกัดไม่โดนนะครับ
โอ้โหกัดไม่โดนนะครับ
โอ้โหกัดไม่โดนนะครับ นี่แน่ตอนนี้เสร็จวิ่งมาซ้ำอย่างนี้เรียบร้อย มันกัดไม่โดน วิ่งมาซ้ำอย่างนี้เรียบร้อยดิครับ นี่ใสดีด้วย กัดโดนก็ เสร็จสิครับเรียบร้อยแต้มสวยๆครับ นี่ครับเกือบโลกันเลยทีเดียว นี่ครับผลงาน เห็บหมา สามเซนนะครับ ใสสวยๆเลยอ้วนๆเลยครับ ฝากผลงานด้วยครับ นี่ครับโอ้โห ไปไหนน่ะ อืมกัดไม่โดนครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวโตด้วยนะครับน่ะ เรียบร้อยสิครับตามมาดูดอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับนี่ไซส์ดีๆอีกแล้ว มันมาชุมนุมอะไรกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับที่เดิมนะครับ แต้มที่สอง ไซส์สวยตัวนี้สักหกขีดน่าจะได้ครับ ครับ ฝากผลงานด้วยครับ นี่ครับเปล่า ระวังระวังตีอันตรายมาก พลาดไปได้กลับบ้านนะครับต้นไม้เพียบเลย กัดอีกแล้ว ตัวเล็กเมื่อกี้กัด ไม่โดน เกือบไป เอ้าไปไหน โอ้ เรียบร้อยครับ ตามมากัด เสร็จครับ มิด นี่ตัวเล็กครับ แต้มที่สามในจุดเดียวครับ ตอนนี้ตัวสักสองขีดน่าจะได้ครับ มาครับ ฝากผลงานเลยครับ อือหือตกปุ๊บกัดเลย อะไรจะปานนั้น ปอกปอก แจ๋วเหมือนกันนะเนี่ย เอาท่าครับ เห็บหมาตัวเก่า นี่แล้วโอ้ยกัดไม่โดน อุ้ยอะไรวะ พัดไม่กระดาษเลย อะไรวะ ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้ปอกปอก ใช้ประมาณสองขีด ซ้ำหรือเปล่า เฮ้ย บอกแล้วจะตีตรงมันกัดเลยนะเนี่ยอากาศครึมๆอย่างนี้ด้วย ปล่อยก่อน มันกลับเข้าที่มันก่อน ขอข้างมามั่ง ข้างนี้จะมีไหม นั่นตัวเล็กโอ้จะเอา <laughs> ตัวหน่อยนึง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยตามน้ำนูนๆมาเลยนวดตั้งนานกว่าจะยอมกัด อืมบันเทิงสิครับ ครับ เรียบร้อยมิดคอไปเลย ขยะลอยๆแบบนี้น่าจะมีนะครับนี่ ลองดูสวยๆเลย ยัดไปตรงนี้โอ้โหไปไหนวะน่ะ ลักษณะแบบนี้เป็นอะไรที่ปลาช่อนนะ ชอบมาก นี่ไง กัดกระชากเอ้าหลุดเฉย อะไรวะนะ หลุดเลย โหกัดกระชากดังตูม หลุดได้ไงวะ อืม นั่น กัดแล้วไม้เดียวเลยตรงนี้ เรียบร้อย อะไรจะปานนั้น โอ้ ตกป๊อกเหมือนเดิมครับ สองขีดกว่าๆเห็บหมาตัวเดิม เต็มคาราเบล นี่ครับมาหมายเด็ดปากท่อเรา เหมือนเดิมนี่ ต้องมีเนี่ยปากท่อ เงียบกริบเลย หมายเด็ด แม่กะว่ายังไงก็ต้องมีนี่เหลี่ยม นั่นไงโอ้โหหลุดไปแล้วตัวเท่านิ้วโป้งมือ โอ้โหตัวกระติ๊ดหนึ่ง มานะกัดอีก ตามไม่กัดตัวน้อยวิ่งตาม มันมีข่ายขวางอยู่ตีผิวน้ำตีใต้น้ำไม่ได้ ตีไปก็ติดข่าย ข่ายเขาลงขวางอยู่ ตีใต้น้ำหน้าได้โดน กัดเหรอนี่แน่นี่แน่ว่าจะกัดได้ตัวน้อย ป๊อกครับ <laughs> น้อย เต็มคาราเบล เรียบร้อยสิครับพุ่งตามมาอย่างนี้ อืมพุ่งตามมา ร้อยเลยครับแบบนี้ ใสสวยอยู่ครับตัวนี้ อุ้ย ขาผอมครับหัวโต นี่ครับปลาผอมหัวโตเลยครับตัวนี้ ไม่เอาครับปล่อยเลย ปล่อยคืนธรรมชาติเลยครับตัวนี้ นี่ครับ นี่เปิดกล้องไม่ติดครับ นึกว่าติดแล้ว ครับ ไม่ได้ดูเลยไม่ได้เช็คเลยกล้องมาเปิดไม่เปิด ครับ อือหือกัดสวยๆเลยตัวนี้ ไอ้พอได้ครับเนี่ย เอ้าหลุดไปแล้วหลุดยังวะผมวิ่งตามก็ยังไม่หลุด เอ้าหลุดเลย โอ้โหตัวดีเลยครับ อะไร อือหือป๊อกป๊อก เอาเก็บไปเรื่อยๆครับ เค็ม กัดกระชากเลยครับ โอ้กัดที่โดนตัวสวยอยู่นะครับตัวนี้ กัดกระชากเลย อืม ไม่โดนได้ไงวะ งานปลารวมครับ พอได้อยู่นะครับ มีตึงๆมาเหมือนกัน